ครับอ่ะเพชรดำ สวัสดีครับ
ครับ
มันเป็นน็อกลูกไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ก็เตะก้านคอได้นับก่อนครับแล้วก็มาเตะอีกครั้งหนึ่งครับยก3
เตะ2 ครั้งเลยเหรอ
ครับผม
นะครับราคา 15-1ได้มั้งตอนเราเตะเข้าไปลูกแรกใช่ไหมรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย
แต่รู้ว่าน่าจะเป็นรอง
เป็นรองแล้วทีมงานก็บอกว่าลองไม่ทันด้วย
ใช่ครับ
<laughs> นะครับโอ้โห เราออกอาวุธแล้วทีมงานยังไม่ได้ออกอาวุธเลย
ใช่ครับ
มีอัดฉีดไหมเนี่ย
ก็น่าจะมีอะน้องกลับไปน่าจะมี
น่าจะมีนะแต่ไม่เยอะเท่าที่ควรเพราะว่า
ครับ
วิ่งไปลองไม่ทัน นะครับแล้วจริงๆเกมก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงบ้าง
ก็ และยังดูไปก่อนครับยังไม่ได้ออกเท่าไหร่
เขาไม่มีอะไรแต่ว่าราคามันเขาก็ไกลพอสมควร
ครับก็เตะขามีสะดุ้งนิดหน่อยครับ
เราตกใจไอ้สะดุ้งนี่เจ็บหรือตกใจ
ตกใจด้วยครับ
ตกใจด้วยไอ้เจ็บก็ต้องเจ็บอยู่แล้วนะครับแล้วลองได้ปั้มวงในกันหรือยังมันเป็นยังไง
ก็ปั้มก็ไม่มีอะไรครับก็พี่เขาก็ตีได้ครับ
ปั้มนี่ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรก็สูสีไม่ได้มีความเหลื่อมล้ำอะไรนิดหน่อย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ได้รู้อะไรกันมากด้วยเพราะว่าเราอาวุธดีกว่า
ครับผม
ไปน็อกไปก่อนนะครับ เป็นไงบ้างฟอร์มหลังเรานี่ชนะใครมาบ้างหรือยังไง
ก็ชนะพี่ขุนพลน้อยสิทธิ์แก้วพล2 ครั้งครับ
2 ครั้ง
มาชนะครั้งนี้
แล้วก็มาชนะครั้งนี้เป็น3ไฟต์ติดต่อกันเลย นะครับไฟต์นี้น่าจะไฟต์สุดท้ายของปีไหม
ก็น่าจะ
น่าจะใช่เนาะ
เหลือไม่กี่วันแล้วครับ
อ๋อก็รับชัยชนะส่งท้ายปีนะฝากแฟนๆติดตามหน่อยครับผม
ก็ฝากแฟนมวยที่ติดตามผมครับผมก็ทำให้เต็มที่ทุกไฟต์ครับไฟต์นี้ก็ประสบความสำเร็จได้แล้วครับ
ครับผมปิดท้ายสวยๆครับหลังจากปีนี้ครับขอบคุณมากครับ